จุดนี้ก็เป็นจุดประตูชัยของประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง เราไม่ได้คิดจะมาเลยแต่เป็นเพราะว่าตอนนี้รถไฟใต้ดินทำพิษ เราขึ้นมาจาก สถานี ที่ชื่อว่า คลีเบอร์ ทั้งนั้นที่ไม่อยากจะขึ้นมาโดนกินไปแล้วหนึ่งเหรียญ แต่ก็คุ้มค่าเพราะว่าพอขึ้นมาแล้วก็มาเจอประตูชัย ฝรั่งเศสซึ่ง อยู่ที่ถนนในคลีเบอร์นี่เอง ซึ่งเราตอนนี้ก็กำลังคำทางว่าเราจะกลับไปที่ คลีมี่ได้ยังไง ผู้คนตอนนี้ก็กำลังถ่ายรูปอะไรกันดูเยอะ เราก็แค่ว่าถ่ายว่าเราได้มาตรงนี้ก็พอแล้ว เป็นที่ระลึกนะ ประตูก็สวยมากอย่างเช่นที่เห็น ใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้นะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือใช่ เราก็ไม่มีแผนที่ยิ่งใหญ่มากพอ แต่ก็ทำอย่างใหญ่โตมโหฬารนะ คล้ายๆประตูชัยที่เราเห็นที่อินเดีย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วเรากังวลเพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีคนดำเยอะเหมือนกับตอนที่เราไปนิวยอร์ก กลัวว่าเดี๋ยวเรากลับค่ำจะเกิดปัญหาเรื่อง อาชญากรรม นะอ่า Avenue วิกเตอร์ฮูโกโอเคแล้ว เราเห็นแล้ว